ครับสวัสดีครับผมวันนี้พบกับ Rest House Garage นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำโปรแกรม A.E.B นะครับว่าหน้าตาเป็นแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ เผื่อท่านใดอยากจะ เรียนรู้ ว่า ไอ้ตรงนี้ใช้ทำอะไรยังไงครับก็ ติดตามกันได้เลยนะครับผม A.E.B ก็หน้าตานะครับหน้าตาของ A.E.B นี่ก็จะคล้ายๆกับ Energy Reform นะครับ ก็ จะมีบอกนะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อตรงนี้ก็จะขึ้นเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็จะมีเวอร์ชัน ซอฟต์แวร์บอกครับว่าเป็นเวอร์ชัน ที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ นี่จะเป็นหน้าของการ ปรับตั้งค่านะครับ ก็จะมีให้ใส่ ชนิดของเชื้อเพลิงนะครับชนิดของ หัวฉีดแรงดันคอยนะครับทั้งหมดก็จะคล้ายๆกับ Energy Reform ที่ทำไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ตารางจูน หน้านี้นะครับหน้าที่เราจะแก้ไขค่าในการจูนชดเชยนะครับของแต่ละคันนะครับ เซนเซอร์นะครับก็ต้องใส่ให้ถูกนะครับ ตามที่มีมาใน ชุดนั้นๆนะครับ ที่ติดตั้งนะครับ ครับค่าก๊าซน้ำมันการปรับแต่งจ่ายนะครับ เรื่องการฉีด ว่าเวลาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ถ้ามี OBD ตรงนี้ก็จะ ขึ้น ให้เลือกนะครับ ว่าเป็นชนิดไหนอะไรยังไงนะครับแล้วก็ มีเปิดระบบนะครับ การปรับตั้งค่าอันนี้แก้ไขพวกอุณหภูมินะครับ ในหน้านี้ก็จะมีบอก เรื่องรอบนะครับ temp แก๊สนะครับแบตเตอรี่ เวลาในการฉีดของแก๊สแล้วก็น้ำมันนะครับแล้วก็แรงดัน แบบเซนเซอร์นะครับ สถานะ ก็จะมีตรงนี้นะครับ OBD ถ้า ชุดไหนมี OBD ต่อมันก็จะเป็นสีเขียวนะครับอันไหนไม่ได้ต่อก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ปิดเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอแสดงผลนะครับ ก็จะมีบอกนะครับสำหรับการทำ auto tune เหมือนกันนะครับก็แบบเดียวกับ Energy นะครับ มันก็จะบอกนะครับทำ auto tune ว่า รูจ่ายก๊าซนะครับมัน ใหญ่ไหมเหมาะสมหรือเล็กเกินไปมันก็จะขึ้นตามนี้นะครับแต่โดยทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็ ต้องดูอุปกรณ์เป็นหลักนะครับ เพราะว่าโปรแกรมก็คือตัวช่วยส่วนหนึ่งในการ จูนเพื่อให้ได้อัตราเร่งและการจ่ายที่เหมาะสมนะครับ นะนี่ก็จะบอกเรื่องข้อบกพร่อง ถ้าสมมติว่ามันขึ้น สัญญาณร้องตีดๆหรือตัดเข้า น้ำมันไปนะครับตอนใช้แก๊สมันก็จะบอกนะครับว่า เป็นจากอะไรยังไงนะครับ ก็มา เสียบโปรแกรมเช็ค ได้ในหน้านี้นะครับ อันนี้ก็หน้าจูนอัตโนมัตินะครับ ก็การจะเก็บข้อมูลอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรคล้ายๆกันกับ Energy Reform นะครับ ช่วงนี้เห็น ติดตั้ง AEB กันมาเยอะนะครับ แล้วก็เห็น มีปัญหาในเรื่องการ จูนหรือ อะไรบ้างนะครับ ก็ เผื่อจะเป็นข้อมูล ในการ ช่วยเหลือนะครับ หรือ ใครอยากจูนเล่นดูนะครับ ก็ ลองดูค่าตามนี้ไปนะครับ ครับขอบคุณที่ติดตามชมครับผม